สวัสดีครับ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเปิดรับสมัครนักเรียนชายที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ขึ้นไปนะครับ อายุระหว่าง 16 ถึง 18 ปี เพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกนะครับประจำปีการศึกษา 2566 แบบเฉพาะกลุ่มดังนี้ครับ กลุ่มที่ 1 โควต้าจังหวัด จังหวัดละ 1 นาย รวมเป็น 77 นาย คัดเลือกบุคคลที่มีผลการศึกษาทางทหารที่ดีเยี่ยม กลุ่มที่ 2 กลุ่มพื้นที่พิเศษ 11 นาย คัดเลือกจากนักเรียนชายที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 4 ขึ้นไปอาศัยอยู่ในพื้นที่พิเศษ ดังนี้ 1. โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์ 2. โรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน 3. โรงเรียนในพื้นที่พิเศษตามประกาศกระทรวงการคลัง 4. โรงเรียนในพื้นที่ภูเขาสูง และโรงเรียนในพื้นที่เกาะตามหลักเกณฑ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ คุณสมบัติทั่วไปของผู้สมัคร 1. สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 4 หรือเทียบเท่า หรือกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2565 โดยเมื่อเข้ารับการศึกษาในโรงเรียนเตรียมทหารแล้ว จะต้องสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 2. อายุไม่ต่ำกว่า 16 ปี และไม่เกิน 18 ปีบริบูรณ์ การนับอายุให้นับตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการเกิดตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2548 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2550 คุณสมบัติเฉพาะกลุ่มที่ 1 กลุ่มโควต้าจังหวัด กลุ่มผู้ที่ผ่านเกณฑ์การสอบคัดเลือก และมีคะแนนสูงสุดของแต่ละจังหวัด จังหวัดละ 1 นาย รวม 77 นาย ภายใต้เงื่อนไขประกอบด้วย 1. มีเกณฑ์ผ่านวิชาภาษาอังกฤษไม่น้อยกว่า30%และมีผลคะแนนรวมสูงสุดในจังหวัดนั้น 2. มีภูมิลำเนาจังหวัดนั้นๆไม่ต่ำกว่า 1 ปี นับถึงวันที่ 28 ธันวาคม 2565 3. ผ่านเกณฑ์การทดสอบพลศึกษา สัมภาษณ์ การตรวจร่างกาย และมีผลคะแนนการสอบคัดเลือกสูงสุดในจังหวัดนั้นๆ กลุ่มที่ 2 กลุ่มพื้นที่พิเศษ กลุ่มผู้ที่กำลังศึกษา หรือเคยศึกษาอยู่ในกลุ่มโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ธุรกันดารในระดับชั้นมัธยมศึกษา กลุ่มโรงเรียนที่กำหนด โดยกำหนดโควต้าไม่เกิน5% ของยอดรับนักเรียนเตรียมทหาร ในส่วนของกองทัพบก ภายใต้เงื่อนไขประกอบด้วย 1. กลุ่มโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้การสนับสนุน 2. กลุ่มโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 3. กลุ่มโรงเรียนที่รับประกาศให้เป็นสำนักงานในพื้นที่พิเศษตามประกาศกระทรวงการคลัง 4. กลุ่มโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่ภูเขาสูง และโรงเรียนพื้นที่เกาะตามหลักเกณฑ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระทรวงศึกษาธิการ การรับสมัครนะครับรับสมัครทางเว็บไซต์นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอคลิปนี้เลยนะครับเริ่มสมัครตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับจนถึงวันที่ 29 ธันวาคม 2565 โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้ง 2 กลุ่มนะครับผู้ปกครองและผู้สมัครนะครับศึกษาระเบียบการรับสมัครให้เข้าใจก่อนทำการสมัครนะครับจะได้ไม่เสียสิทธิ์ผมจ่าหนุ่มสวัสดีครับ